สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ camping นานเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายไปยังศรีราชาหนองค้อ
วันนี้ผมจะไป camping ที่คีรีดาราคาเฟ่แอนด์แคมปิ้ง อยู่ห่างจากบ้านผมไปแค่ประมาณ 15 กิโลเท่านั้นเอง เป็นกิจกรรมของ Snow Peak นะครับ ร้าน Camp Gallery เป็นงาน store camp นะครับ ที่จัดกิจกรรมให้สำหรับสมาชิกที่ใช้อุปกรณ์ของ Snow Peak ได้มาพบปะสังสรรค์กัน ซึ่งก็จะมีจัดกันอยู่ทุกปี ในปีนี้ก็มีการวางแผนกันมาตั้งแต่กลางปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไป camping จริงๆแล้ว แล้วก็ช่วงนี้อากาศเป็นใจมาก เราได้โปรหนาวมา อากาศหนาว เพราะว่าที่ลาน camping เนี่ยดูแล้วน่าจะที่ร่มน้อยนะฮะ แต่ถ้าเจออากาศหนาวแบบนี้ก็ทำให้ camping มีความสุขมากขึ้นนะครับ มีความชิลมากขึ้น เดี๋ยวถึงสถานที่แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูต่อไปนะครับ วันนี้ฟ้ายังสวยเลยฮะ ใกล้จะถึงแล้ว อีก 450 เมตรอยู่ทางซ้ายมือ อีก 120 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย เห็นป้ายแล้วฮะ คีรีธาราตัวเบิ่มเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มีคาเฟ่บนเนินเขา ชมวิวสวยใกล้ชิดธรรมชาติ บนเนื้อที่ 105 ไร่นะ วันนี้น่าจะนอนสบายเพราะว่าเมื่อกี้ลงไปเดินลมเย็นสบายมาก แล้วรอบๆแถวนี้มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย ลานกางเต็นท์ไปทางขวา สมาชิกมากางเต็นท์กันแล้วนะ มากันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้กิจกรรมก็จะเริ่มขึ้นตอนบ่ายโมง ตอนนี้ประมาณ 10:37 น.มากางเต็นท์ก่อน ไปทางไหนวะ ต้องไปทางไหนวะ ไปทางนี้แล้วกัน เห็นเต็นท์ snow peak แล้วนะฮะ มีป้าย store camp ทางขวามือตรงนี้ก็มี car camp ด้วย ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณบ่ายโมง กับอีก40ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดงานอย่างเป็นทางการ สมาชิกยังพักผ่อนกันตามอัธยาศัย วันนี้มากับ land nest M นะครับ tarp set รุ่นนี้ตกรุ่นไปแล้ว เป็น snow peak ตัวเดียวที่มี แล้วก็ยังชอบมันอยู่เสมอ เพราะว่ามันกางง่าย ขนาดไม่ใหญ่ ไม่ได้ camping มาประมาณ 3-4 เดือน เพราะว่ามัวแต่หันไปปั่นจักรยาน
ตัวภาษาอังกฤษทั้งตัว อะไรเยอะเลยครับอ่ะ
ไงฮะ เตรียมพร้อมสำหรับงานนี้มากี่ล้านครับ 2 ล้านกว่า
นี้สาม
อันนี้บ้านหลังที่เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> เป็นไงหลับไปหนึ่งตื่นสบายไหม เหมือนชุบชีวิต อันนี้ก็จะเป็น จุดที่จะให้ทางสมาชิกได้เล่นกิจกรรมกันนะครับ ของ ทางร้าน camp gallery กิจกรรมครั้งนี้ก็คือ 2025 Camp Gallery Store Camp นะครับ จัดเพื่อให้ลูกค้าที่ใช้ Snow Peak ได้มาทำการพบปะสังสรรค์กันประจำปี ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบูธกาแฟและเครื่องดื่มนะครับ อันนี้คือโฉมหน้า คุณเต้นะครับ ท่านเจ้าของร้าน แล้วก็อาซอ สตรีมหมายเลข1แอดไผ่นะฮะ กับทีมงานสโต snow peak เดี๋ยวบ่ายสองเราก็จะทำการ เปิดงานอย่างเป็นทางการ เครื่องดื่มเพียบพร้อมนะฮะ อันนี้เป็นขนมนะฮะ สามารถกินได้ มีลักษณะเป็นแผ่นๆ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังเย็นสบายนะฮะ อาจจะมีแดด แต่ว่าพออยู่ในร่มเราก็เย็นสบาย เดี๋ยวบ่าย 2สมาชิกก็จะมารวมตัวกันบริเวณ ป้าย store camp บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการ โดย Camp Gallery นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย Snow Peak อย่างเป็นทางการใน จังหวัดชลบุรี และก็โซน ตะวันออก
ขอบคุณค่ะ
เต็นท์ก็จะเริ่มตั้งแต่จุดนี้เลยนะฮะ กางอยู่ริมน้ำ วันนี้มี snow peak หลากหลายรุ่น ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มากัน เยอะแยะไปหมด
ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ ตามสัญญาเนาะครั้งนี้เป็นงาน store camp ของ ร้าน Camp Gallery นะครับจัดเป็นครั้งที่3ละของร้านนะครับ แล้วก็เป็น store camp ครั้งที่4ของ Snow Peak เนาะ ก็ มีหนึ่งครั้งที่ store camp จัดที่เชียงใหม่นะครับโอเค ยังไงดี เราเริ่มจาก ความเป็นมาเป็นไปของ store camp ดีกว่าว่ามันเกิดมาได้ยังไงทำไมมันถึงต้องมี store camp นะเดี๋ยวจะให้ทางคุณปุ้ยจากร้าน camp studio ครับ
เอาเป็นแบบคอนเซปต์ของ จากญี่ปุ่น store camp มันเป็นยังไงนะคะ
ครับครับผม
ก็ขอบคุณลูกค้าก่อนนะคะ ที่มาสนุกกันก็จริงๆแล้วบรรยากาศเป็นกันเองนะคะ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงพอถือไมค์ปุ๊บดูเกรงกันไปหมดเลย ไม่ต้องเกรงค่ะ ก็จริงๆงานของเราก็เป็นกันเองน่ารักทุกคนน่ารักทุกคนรู้จักกันเราเจอกันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็agenda วันนี้นะคะ ก็พอเรากล่าวเปิดปุ๊บเราก็จะมีเล่นเกมแน่นอนเกมสนุกแน่นอนนะคะ แล้วก็มีทำเวิร์กช็อปกัน เกมวันนี้เรามีชื่อเกมว่า Nice to Know You นะคะ ก็จะเป็นภาค2จากรอบปีที่แล้วปีที่แล้วชื่อเกมอะไรคะน้องเป้งเป้งอยู่ไหนเนี่ยปีที่แล้วชื่อเกมอะไรคะ Nice อะไร Nice อะไร
อะไรนะ
Nice อะไร Nice อะไร
ไหนอะไรพี่ก็ไปเลี้ยงผมไว้ก่อนเลย
ออนจำได้ไหม ปีที่แล้ว Nice to meet you เนาะก็เหมือนกับว่าการเจอกันครั้งแรกเราเริ่มรู้จักกัน แต่วันเนี้ยเรารู้จักกันดีมากขึ้น เราก็เลยให้ใช้ชื่อว่า Nice to know you นะคะ ก็
อยากให้รู้จักกันมากขึ้นไปอีก
อยากให้รู้จักกันมาก เราต้องรู้แล้วแหละว่าใครเป็นยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็ มี เกมของแอตเต้เกมแอตเต้คืออะไรนะ
ก็ของเรามีสินค้า festival เนอะที่ออกมาเมื่อตอนกลางปีครับ เมื่อตอน ปลายปีของปีนี้แหละ มันเป็นเกมตัวจาร่อนกับตัว โยนถุงทรายนะครับ ก็เดี๋ยวมาร่วมเล่นกันนะครับ ว่าใครจะได้คะแนนเยอะสุด
อันนี้เป็นของเกมนะคะ แล้วก็มีของเวิร์กช็อปเนาะเวิร์กช็อปก็จะมี รีดผ้ากันนะคะเรียกว่าอะไรนะภาษาญี่ปุ่น
ถ้าเทนกุย
ออกเสียงถูกไหมคะ เป็นจริงๆเป็นผ้าญี่ปุ่นที่ลักษณะคล้ายๆธงก็คือเป็นผ้าอเนกประสงค์อะใช้ทุกอย่างใช้พันคอได้คลุมหัวได้บางคนก็ใช้เช็ดของไปด้วยได้หมดเลย จะเช็ดหน้าเช็ดปากเอามาคลุมหน่อยก็ได้ ค่ะก็ปีนี้ทาง camp gallery ค่ะก็ปิ๊งไอเดียเลยอยากทำผ้านี้กันก็คือใช้วิธีการรีดสติกเกอร์นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ให้เลือกหลากหลาย ก็เดี๋ยวไปเลือกกันแล้วก็จะมีตัวอักษรจริงๆแล้วอ่ะใส่คำชื่อทุกคนแล้วนะ แต่ น้องแฟนบอกว่ามันคิดเกินไปคุณแม่ตัดเป็นตัวตัวเผื่อลูกค้าอยากจะแปะแบบหลากหลายก็เดี๋ยวไปเลือกพยัญชนะเลือกรูปกันค่ะแล้วก็รีดนะคะ อันนี้เวิร์กช็อปที่หนึ่งเวิร์กช็อปที่สองก็จะเป็นของแอตเต้ค่ะอะไรเอ่ย
เวิร์กช็อปที่สองก็จะเป็นเลเซอร์ครับเลเซอร์ของเราก็ไม่ใช่เลเซอร์กันเล่นๆ คือวันนี้ทุกคนมาเนี่ยเรา มองว่าทุกคนคือ VIP ของร้านเรา เราก็จะให้เป็น เลเซอร์บัตรตัว Black Member นะครับเป็น VIP ของร้าน ก็จะมี ส่วนลดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวติดตาม
ลด 90% หรือเปล่าครับพี่
มันต้องไม่ธรรมดากว่าทั่วไปแน่นอนครับสำหรับบัตรนี้ครับ
มีความพิเศษยังไงนะคะเลเซอร์เป็นชื่อหรือเป็นเลขอะไรนะคะ
ก็ในส่วนของชื่อมันอาจจะพิเศษไปเดี๋ยวอาจจะเลเซอร์แค่ตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับแค่นั้น
เลขเด็ดเลขเด็ดของแต่ละท่านนะคะ
เลข ใช่ใช่ เพราะว่าการว่า เอาบัตรนี้ให้คนอื่นก็บัตรนี้จะใช้ได้เฉพาะของตัวเองเท่านั้น เลเซอร์กันเล่นๆ คือวันนี้ทุกคนมาเนี่ยเรา มองว่าทุกคนคือ VIP ของร้านเรา เราก็จะให้เป็น เลเซอร์บัตรตัว Black Member นะครับเป็น VIP ของร้าน ก็จะมี ส่วนลดหรือว่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวติดตาม
ลด 90% หรือเปล่าครับพี่
มันต้องไม่ธรรมดากว่าทั่วไปแน่นอนครับสำหรับบัตร ครับ
มีความพิเศษยังไงนะคะเลเซอร์เป็นชื่อหรือเลขอะไร
ก็ในส่วนของชื่อในบัตรครับที่เกินไปเดี๋ยวอาจจะเลเซอร์แค่ตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับแค่
เลขเด็ด
เลข
ของแต่ละท่านนะคะ
ใช่ใช่ เพราะว่าการว่า เอาบัตรนี้ให้คนอื่นก็บัตรนี้จะใช้ได้เฉพาะของ ตัวเองเท่านั้น
แล้วก็ slash นี่คือให้ใส่ชื่อเต็นท์นะคะ ที่เราใช้ เป้ง เป้งนะคะเป้งจะเบอร์ ทีนี้ข้างในอะค่ะ ข้างในรายละเอียดข้างในอะมันก็คือจะเป็น ลักษณะของพวกเรานี่แหละ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ก็คือใครมีลูกชายก็ให้เขียนชื่อว่าไอ้คุณอะไรเอ้าไม่ฟังกติกาเลยอะคุณ
เลี้ยงสุนัขด้วยเลี้ยงสุนัข
ปึ๊บ slash ก็คือเต็นท์นะคะ กติกาคือว่าให้เล่นเต็มที่เลยค่ะแล้วก็ผู้ที่จะได้รางวัลก็คือผู้ที่ตอบในแนวบิงโกถูกมากที่สุดและเร็วที่สุด ไม่ได้แปลว่าถูกแนวเดียวแล้วรีบส่งจะได้นะคะ อาจจะมีคนที่ได้แนวบิงโกมากกว่าเรา และถูกและเร็วกว่าเรา เนี่ยค่ะนี่ก็เชิญเล่นได้ตามสบายเลยค่ะ
รอลอกครับรอลอก
รอลอกเลยครับนี่ครับชอบ
ชอบกล่องสุ่ม
นี่ถ้าไม่สุ่ม ไม่สุ่มไม่ซื้อ
ไม่สุ่มไม่ซื้อ
คุณโรดนะครับไม่สุ่มไม่ซื้อ
แมว
แมวด้วย ของพี่มีเต็มเลย
ทำเวิร์กช็อปผ้ากับน้องแตนได้เลยครับเวิร์กช็อป
500 500เอาไปเลย550ก็ได้
อ้าว
เอาไหมครับ มีลิ้นจี่กับแอปเปิ้ล
ไม่เอาอะไร
เอาอะไรอะไร
แอปเปิ้ล
ลิ้นเหมือนลิ้นผ้า
หรือยังอ่ะ
เปิดแล้ว
ปิดเดี๋ยว
ไม่ใช่ให้มันเป็นไฮ
โอ้ไม่หนุ่มวะเนี่ย
ติดแล้ว
หลุดละ นี่คือเครื่องทำบัตร VIP เหรอ
เลเซอร์เลเซอร์ เดี๋ยว
VIP Black Member
ใช่ครับ
ของร้าน Camp Gallery
ใช่ ไหมครับพี่ โอเค เลเซอร์เลย
รอบนี้เรามั่นใจไหมคะ ไม่ค่อย อายุกี่ขวบคะ9 ขวบ
ลองรอบนี้ลองซ้อมก่อน
โอ้โห ตัวเก่ง
โอ้ยแล้ว
โอ้โหคนมั่นใจ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบอะเช็ดขอบเฮ้ย
ซ้อมมา ทำแทงอะไรไป
นี่ไงเห็นไหม โฟกัสที่อันต่อไป ที่เคยมาไม่รู้จักกันเลยเราก็ รู้จักกันแล้วก็ชวนกันไปกางเต็นท์เนาะก็จะมีทั้ง เป้งมีทั้งคนอื่นก็ รวมกันไปกางเต็นท์อีเวนท์ที่ไม่ใช่ของร้านก็มีนะครับก็จะรู้จักกันมี connection กัน เวลาปีหนึ่งเราก็จะมารวมกันแบบนี้สักทีหนึ่ง ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเห็น ทาง Camp Stu ทาง Snow Peak Thailand เนี่ยจัดอีเวนท์ที่ชื่อว่า Snow Peak Way เนาะ Snow Peak Way จัดที่เขาใหญ่จัดที่ เชียงใหม่ ก็เดี๋ยวปีหน้า Snow Peak Way จะมาจัดที่ภาคตะวันออก
การ
เราจะเป็นอีเวนท์ที่ชื่อ Snow Peak Way นะครับเรามันจะไม่ใช่สเกลแค่นี้เนาะมันก็จะอาจจะมีพิธีการมีกิจกรรมอะไรเยอะกว่านี้แต่ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนสำหรับ
อยากให้ปลาจรวดอีก
ไอ้ อยากไปปาจรวด
ไปจรวดใช่ใช่
ปั๊มจรวดปั๊มจรวดพี่เมย์ต้องปลาจรวดต้องปลาจรวด
ใช่ใช่แล้วของรางวัลมันก็จะเยอะมากกว่านี้นะครับเพราะว่าส
ฮะ แล้วอันนี้ข้างรางวัลจากที่ไหนนะคะ
ปอนเซอร์ <laughs> ก็แน่นอนครับชื่อช้างฮิว
ฮะ
ช้างฮิวนะคะเจอกันแต่ว่าประมาณปลายปีใช่ไหมคะ Snow Peak Way ประมาณ
นะครับช้างฮิว ใช่ประมาณปลายปี ครับ
ปีหน้า
อยู่ตรงไหนครับชั้นอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
อืม
บ้านใคร
ใคร
บ้านค่ายบ้านค่าย
บ้านใครบ้านใครบ้านใคร
บ้านค่ายค่ะ
เออ โอเค
เขาก็อยากรู้ว่าบ้าน
ครับ
โอเค
ใคร
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆเลยนะคะที่มาแล้วก็จะมีรอยยิ้มให้กันตลอดนะคะก็แบบอบอุ่นค่ะแล้วเราก็ได้มาแบบเนี่ยเล่นกันสนุกกันนะคะ
โอ้ ใช่ใช่
ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะจริงๆเลยมีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้เลยนะคะปัญหาเรื่องเต็นท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อมาที่ร้านได้เลยค่ะพร้อมจะบริการ
อืม
มากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะนอนหลับฝันดีค่ะขอบคุณค่
เต็นท์ผม
ข
ะ
ฝากพี่ชัยกลับด้วยครับ
อบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ซ่อมเต็นท์
ซ่อมเต็นท์
ซ่อมเต็นท์อ่ะใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากไปกับรถแคมป์ประตูที่มาเก็บเลยนะครับ
ได้
ครับแล้วก็รวมถึงเสาด้วยนะครับฝากไปกับรถ
เสา เสาด้วยเสาด้วย
แคมป์ประตูครับ
ค่ะ
เออ
ฝากของ
โอเคฝากของ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ชาวแคมป์ เมื่อวานพอเข้าเต็นท์ได้หลับเป็นตายเลยนะ หนาวมาก แล้วก็เช้านี้น้ำค้างลงเต็นท์แรงมาก ลมนิ่งสงบ ตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลยนะ เงียบสงบ บรรยากาศท่ามกลางหุบเขานะ มีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้า camping กันริมบ่อน้ำ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แสงอุ่นๆกำลังจะสาดเต็นท์ให้ร้อน เดี๋ยววันนี้ก็หาอะไรกินกันเสร็จ สักพักหนึ่งก็เตรียมตัวกันแยกย้ายกลับบ้าน ปิดกิจกรรม Store Camp Kitchen ครัวเปิดตั้งแต่ตี 5ใช่ไหม
เปิดตีห้ากแกกแกกใช่ไหม
<laughs>
ควรพี่ปูเปล่า
โอ้โหหลับเป็นตาย
อันนี้ของใครนะไผ่อะก็จะความจำไม่ค่อยจะดี โอมเนาะโอมลองเม็ดของพี่อ้ำเสาโอเคใช่ไหมคะ
ยังโอเคอยู่ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนลมไม่แรง โชคดีใช
โชคดีมาก
่
นี่ขนาดไม่มีลมนะเนี่ย
อืม
นี่ครับ
มันจะเป็นไข่ทอดแล้วค่ะพี่แบบเรียบร้อยแล้ว
ไข่เจียวพอแล้วใช่ไหม
ก็ไข่เจียว แต่ไม่แน่ใจว่าหมูมันจะสุกไหมปกติอะหมูมันต้องคั่วหมูให้สุกก่อน
อ๋อ
หอมมาก
เอาเลย
ตัวนี้ไง
ใช่เด็กๆมาเอาไข่เร็ว ได้อยู่นะแพรหมูสุกไหม
ตามด้วยไส้กรอก
ไส้กรอกค่ะ แม่ครัวไม่ต้องล้างกระทะค่ะ เอามีถ้วยมาไหมลูก เอาถ้วยกับช้อนมาเลยค่ะ
ลูกค้ามายืนรอครับลูกค้า
ลูกค้าตัวจิ๋ว
อันนั้นจะเป็นมุมสภากาแฟตอนเช้า